試験には全て合格したから、もうここに残っても良いのだろう。ランセット2のような会話のできるロボットの作り方を学ばせてもらいたいのだ。何？コードネーム？私の名前はズーママだ。これをコードネームにしてはダメか？
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็ทักทายกันเล็กน้อยเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับโอเปอเรเตอร์ใหม่ที่ไม่ใหม่ของเรานะครับ eunectes นั่นเองเป็นน้องงูหลามที่ใหญ่แต่ก็ไม่ใหญ่กว่าพวกเรานั่นเองครับ สำหรับวันนี้ผมมีอะไรมาฝากก็ตามไปดูกันเลยครับ
arknights 復刻。帰還密林の長。なあ、ズーママ。大地はひれえぞ。
eunectes เธอเป็นผู้นำของชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งที่อาศัยอยู่ในบ้านเกิดของเธอนะครับซึ่งชื่อว่าอากาฮัวกาเวล เธอเข้ามารับการรักษาในโรดไอแลนด์หลังจากผ่านการตรวจร่างกายแล้วก็เริ่มรักษาในเวลาเดียวกันเลย คุณสมบัติทางกายภาพของเธอนั้นน่าประทับใจไม่น้อยไปกว่ากาเวลเลย เธอออกต่อสู้ในสนามรบพร้อมกับคู่หูของเธอนั้นก็คือเลจิงไอออนไฮครับสำหรับใครที่สงสัยว่าใครก็ไอตัวที่เธอเสกมาตอนกด ulti นั่นแหละครับ eunectes เธอให้เสียงพากย์โดยคุณโคโกะคุวาชิมะผู้ให้เสียงพากย์แม่ทันจิโร่จากเรื่องยายบะแล้วก็มอเดตจากเรื่องเฟสภาคไหนสักภาคนั้นแหละครับ
てめえが反逆者に混ざってるなんざ最悪の冗談だ。
ประสบการณ์ต่อสู้ของเธอนั้นไม่มีสถานที่เกิดก็คือซากรวันเกิดวันที่ 30 ตุลาคมเผ่าพันธุ์ของเธอก็คือปีเทียส่วนสูงอยู่ที่ 171 เซนติเมตรสถานะการติดเชื้อตรวจพบการติดเชื้อครับต่อไปเราก็มาทำความรู้จักสกิลของเธอนะครับ เทรดก็คือจะฟื้นฟู SP เมื่อบล็อกศัตรูเท่านั้นในส่วนของ talent นั้นเมื่อ HP สูงกว่า 50% การโจมตีจะสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น 115% เมื่อ HP เหลือ 50% หรือต่ำกว่าจะได้รับเอฟเฟกต์ Shelter เพิ่มขึ้น 20% talent ที่ 2 ก็คือเพิ่มการฟื้นฟู HP ของยูนิตนี้ 0.2 ต่อวินาทีเมื่อบล็อกศัตรูในส่วนของสกิลฐานนั้นสกิลที่ 1 เมื่อโอเปอเรเตอร์นี้ได้รับมอบหมายให้ทำงานที่โรงงานผลิตผลผลิตที่ได้จากโอเปอเรเตอร์คนอื่นๆนั้นทั้งหมดในโรงงานจะกลายเป็นศูนย์ไม่รวมผลผลิตที่ได้รับจากจำนวนสิ่งอำนวยความสะดวกแต่โรงงานไฟฟ้าแต่ละแห่งจะเพิ่มผลผลิตของโรงงานนั้นบวก 10% สกิลฐานสกิลที่ 2 เมื่อโอเปอเรเตอร์นี้ถูกกำหนดให้อยู่ในศูนย์ควบคุมถ้าแลนเซต-2ถูกกำหนดให้อยู่ในโรงงานไฟฟ้าจำนวนโรงไฟฟ้าจะนับเป็นบวก 2มีผลกับจำนวนโรงงานเท่านั้น เนื่องจากเธอเป็นโอเปอเรเตอร์6ดาวสกิลการต่อสู้ของเธอนั้นจึงมีถึง3สกิลแต่ละสกิลนั้นผมจะเอายกยอมาแค่สกิลเลเวล7นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากดูสกิล Mastery 3ก็สามารถเข้าไปในเว็บที่ผม ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปได้เพื่อที่จะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สกิล1ของเธอนั้นจะใช้ SP อยู่ที่0พลังโจมตีจะบวกขึ้น 18% เช่นเดียวกับพลังป้องกันบวกขึ้นอีก 18% คล้ายๆกับสกิล2ของโฮชิกุมะครับ สกิลที่2ของเธอนั้นจะใช้ SP อยู่ที่ 32 เมื่อเริ่มวางก็จะได้ SP มา 12 ระยะการโจมตีจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย Attack บวกขึ้น 130% stun เป้าหมายที่ถูกบล็อกทั้งหมดเป็นระยะเวลาเล็กน้อย สกิลนี้จะปรับเปลี่ยนช่วงการโจมตีเพิ่มขึ้น 0.4 สกิลนี้อยู่ได้นาน 17 วินาทีที่สกิลเลเวล7 สกิลที่ 3 จะใช้ SP อยู่ที่ 49 เมื่อเริ่มวางจะได้มา 12 เรียกหุ่นยนต์ออกมาเพิ่ม Attack ขึ้น 170% ป้องกันอีก 120% บล็อกศัตรูเพิ่มขึ้นอีก 2 ฟื้นฟู HP 3% HP ทุกวินาที unit นี้จะถูก stun เป็นเวลา 5 วินาทีหลังจากระยะเวลาของสกิลหมดลง eunectes เป็นตัวละครที่ผมว่าค่อนข้างเฉพาะทางนิดนึง เพราะว่าตัวนางก็ต้องใช้อะไรหลายอย่างเป็นเงื่อนไขนะครับ ไม่ได้ใช้ง่ายเหมือนพวกซาเลียหรือโฮชิกุมะอะไรอย่างเงี้ยสกิลเธอก็ต้องรอเวลา SP เธอก็ยังเพิ่มขึ้นตามการโจมตีแล้วก็โดนบล็อกอีกอะไรอีก แต่สกิล3ของเธอนั้นก็ถึงขั้นโซโล่แพทริออตในร่างแรกได้นะครับ ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ในส่วนตัวถ้าเกิดว่าชอบก็ปั้นเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาโอเปอเรเตอร์ที่สารพัดประโยชน์ผมก็ไม่ค่อยแนะนำ eunectes เท่าไหร่ เพราะว่าน้องก็ค่อนข้างเฉพาะทางจริงๆ เก็บไปเปิดพวกซาเลียโฮชิกุมะก็น่าจะมีประโยชน์กว่าในการเอามาป้องกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหาโอเปอเรเตอร์ที่มีพลังโจมตีค่อนข้างสูง แล้วก็เล่นสนุกสนุกเอาไปแบบ solo boss อะไรเงี้ยผมก็ว่า eunectes เป็นตัวละครที่ค่อนข้างโอเคสำหรับคุณ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังหาโอเปอเรเตอร์ประมาณนั้นนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ของผมนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
形式とられずめくる日々を縫いつぶせばミラクルとなミス。